สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องจากศัตรูสู่ท่าสรับใช้ในตอนที่ 75 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ท่านพี่พี่ให้ข้าไปดูครู่เดียวก็รู้แล้ว ได้ลองไปดูสักหน่อยก่อนค่อยว่ากัน ฮึ เจ้าก็รู้นี่ว่าเย่จิวมีใจไม่ภักดีต่อเย่อิง เหตุใดถึงไม่ยอมบอกไปตามตรงเล่า เจ้าไม่ได้บอกอยู่ตลอดหรือว่าข้าในฐานะคนฉู่ต้าแต่กลับมาช่วยทาวเวอร์วางกลอุบาย ไม่ทรยศบ้านเกิด ตอนนี้นึกเป็นห่วงแม่ทัพเย่อิงขึ้นมาแล้วรึ ข้าไม่ได้เป็นห่วงแม่ทัพเย่อิง อยู่ที่ทาวเวอร์มีแค่แม่ทัพเย่อิงที่ปกป้องชีวิตเจ้ากับข้าได้ ข้าก็แค่ไม่อยากให้เย่จิวขึ้นตำแหน่ง ข้าถูกคนขายต่อเป็นทอดๆมา เช่นนี้ถ้าได้แม่ทัพเย่อิงช่วยชีวิตข้าไว้ และก็มอบข้าให้เป็นรางวัลแก่เจ้า ข้าอ่อนกำลังไม่มีทางขัดขืน แต่เจ้าถึงจะเป็นกุนซือ แต่สำหรับชาวทาวเวอร์แล้วยังไงสุดท้ายก็คือคนนอก ที่แท้เจ้ายังรู้ว่าตอนนี้เจ้าก็คือคนของข้า เจ้า วางใจเถอะในใจข้ารู้ดี จะไม่ทำให้เจ้าเดือดร้อน ท่านพี่เชลยก็ยังไว้ที่นี่ ปล่อยข้า ตาเฒ่านี่คือ ฮึฮึถึงเขาจะไม่ใช่ตาเฒ่าอะไรก็จัดการได้ง่ายๆ ท่านนี้ก็คือรองแม่ทัพของจันเทียนไป เป่าปู้ผิง ข้าจับเขาได้ที่แคว้นซุง โอ้ เจ้าก็คือเปาปู้ผิงสินะ ว่ากันว่าจันเทียนไปเมื่อทัพต่อสู้ก็จะปฏิบัติต่อผู้ใต้บัญชาเช่นพี่น้อง ถึงต่อให้ตอนนี้แคว้นเหยาล่มสลายไปแล้ว แต่จันเทียนไปก็คงไม่ใช่ว่าจำรองแม่ทัพคนนี้ไม่ได้ ตอนนี้เขาตกอยู่ในมือของพวกเรา พวกเราใช้เขาข่มขู่จันเทียนไปได้ โอ้ ถ้าวิธีนี้ก็ไม่เลวนะ ไม่ได้ เจ้าจะแน่สักแค่ไหน อยู่ตรงนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์พูด อ๋อ จะเป็นชายชาตรีรึ นี่นับเป็นหมากที่สำคัญ หลอกจันเทียนไปมาที่นี่ก่อน อย่าทำให้มันเกิดเรื่อง หรือว่าแม่ทัพ ท่านแม่ทัพจะออกรบกับต้วนมู่หลีจริงๆ ได้ ท่านพี่ เป็นไง ข้าไม่ได้หลอกท่านใช่ไหมล่ะ ข้าเป็นน้องชายพี่แท้ๆ ก็ต้องเชื่อถือได้มากกว่าเฟิงโม่อะไรนั่นอยู่แล้ว สมแล้วที่เป็นน้องรักของข้า มา คืนนี้พวกเราสองคนมาดื่มฉลองซะหน่อย ไม่เมาไม่เลิก ท่านแม่ทัพ ข้าทำท่านตกที่นั่งลำบากแล้ว คอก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  เฮ้อ ทหารคุ้มกันของทาวเวอร์ประมาทเช่นนี้เลยรึ เย่อิง รองแม่ทัพเปารีบร้อนขนาดนี้จะไปไหนรึ ยังถือว่าเจ้ามีประโยชน์แต่เข้ามาในค่ายทหารของข้าแล้วเจ้าก็ยากจะออกไปง่ายๆนะรึ อยากจะออกไปแล้วง่ายๆ เออใช่ อยากจะออกไปง่ายๆงั้นรึ จันเทียนไป เป็นอะไรไปฝันร้ายหรือ เอานะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยค่ะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ ถ้าแอดอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ